เมียเขาข้ามเนาะ
ไปซื้อบักถั่วเนี่ยก็สิแกง
เอาผัว เมียแล้วข้ามมาผัวมากอะบ่ถือลูกชาย
ไอวิทย์ไอ้หยังนี่
เออ
หัวขายอย่างนี้
เออเราก็เฮ็ดรถเรา บาดไปขายใส่หัวมันสา ใส่หัวมันสาเราเป็น เราเฮ็ดผัด เราผัดเนี่ยอย่างว่าจะร้านดูดีเขาเขาก็มีเดียว
อิหยัง
มาแล้วบ่
แกง มันแก้วกับ ถั่ว
มาแล้วบ่
ไอ้
ถั่ว10 บาท
ตัวไม่ใช่
เออ
10 บาทพอแล้วถั่ว
อีกุ้งพาเขาไปฉีดยา
ตัว10 บาทก็ไม่แก่
เออ
ไอ้บ้านกี่บาท
อีกุ้งพาแม่ป้ากับผัว
ถั่วคือจื้อน่ะ
ก็ยอเขาบ่ให้ขายเขาสิขายอหย่างเขาก็หวงกากันเนาะ
ขาย
อีไผ่ แล้วเหมือนบ้านนั่นล่ะไผสิอยากให้ขาย อีกุ้งสิซื้อ
ขายโลด
เออเขาบ่ขายเขาบ่ขายนี่อีไผ่มันจะเอารถใส่ มันก็ว่าไม่โป่งไม่ป้าก็บ่ให้ขายทั้งนั้นที่ผมเป็นรถไม่ป้า เป็นคนก็ขายที่ผมบ่สนใจเด้
บ่เขาก็สนใจหั่นล่ะเขาห่วง
มันบ่แม่นมันเขาสนแค่ว่ามันทะเลาะกัน เออมันอีไผ่ก็บ่ให้ขายผู้ใดก็บ่ให้ขายอีกุ้งไม่ได้ซื้อสามตัวพวกนี้หัวฉลาดไง
ขายด้วยเนี่ย
เออเป็นคนก็ขาย
ของ ของซื้อบ้านลุงเทพครับ มันสมบัติว่าน้ำท่วมน้ำยัง
มันบ่แม่นแม่ป้าก็ว่าแม่ป้าอยู่อีกุ้งซื้อไปอีกุ้งก็พาแม่ป้าไปหาหมอคือเก่า
แม่
ถึงรถจอดอยู่นี่แม่ป้าก็ต้องเติมน้ำมันให้คือเก่า
เออ
เออ ยังก็สร้างก็เอาเงินนำเขาคือเก่าแต่โตนี่มันอันนี้เห็นบ่เหรียญทอง
มัน มีผู้เสียผลประโยชน์ไง
เออมันเว้าเลยเอ้ยอันเหรียญทองเหรียญซวยอย่างมันบอกไปเลยบ่ได้สนใจลุงเรื่องมันมืองานยามันบอกเลยว่าเขาบ่ได้มางานศพยามันพอคนเข้ามาพอมันนั่นล่ะ มันบอกมันบ่ได้สนใจไผเลยไผ เป็นข่อยแรกบัดนี้คนขายทิ้งเลยยายลิ้นนั่นเราบ่สนใจไผเราเป็นคนที่ว่าบ่มักมากมักเรื่อง ตีกุ้งมันอยากจะเอาเป็นของมันเลยอย่าไปเอาก็มีปัญหาแม่ป้าก็ว่า เอออ้าวมาอีกแล้วขั้น แม่ป้าก็ไอ้นี่
ขายกล้วยขายกล้วยเอาบ่
บอยดิ
กล้วย ตลาดนัดบ่เปิดไม่ข่าวถึงอยู่บ้านโอ้ย กล้วยบ่มีอยู่ เอาบ่ กล้วยแล้วมีแต่หน่วยแก่ๆ หน่วยบ่มีเดียง
ขายเราก็สิซื้อขั้นใหม่อะนะเขายังเขามี
เอาพัน กล้วย
ก็สิซื้อจักแสน
ขั้นใหม่อยู่
ข้อยก็บ่ใส่แก่ของบ่เบิดเทื่อเลย
200,000
ขาย200,000
ญี่ปุ่นมันสิซื้อ
มันโสดคือว่าผ่อน
รถ
โอ้
สิเปิดเต้นนี่ก็บ่แม่น
ต้องหาเงินเก่งเนาะต้องส่งลูกเรียนห้องไหน เฮ็ดโฟนเฮ็ด
โอ้ยงัวมันก็มี
มั่ว
ก็ได้ประกันได้ประกันยาได้ประกันน้ำได้ประกันยาย
มันยาก ก็มีมันเก็บไว้
น้ำ เออ ได้ประกันยาได้ประกันยายหงส่วนเขาก็
นี่
ขายกับกินกับขายขาย
บ่ได้เปิดง่ายปีใหม่แล้วสิได้เปิดบ่เนอกตลาดบันเทิงเนาะ
อะไรเนี่ย
โลกว่าซ่าอยู่ย่านแต่ว่าได้เปิด
เออ ประเทศไทยเหลือหน่อยอีหลีแต่ยังสิเปิด
อีหยังบ้านนี้นี่ บ้านนี้นี่ว่ามางานศพอัน บ้านอีหยังกกกกคอนี่ติดเบิดทุกคนเลยโควิดนี่ขึ้นมาใหม่แล้ว
มันทะเลาะ
บ่
บ่อีก
มันบ่แม่นบัน
มันเปื่อย
บ่แม่นทั้งพี่ไปทั้งบุญไปทั้งอันนั่นล่ะไอ้ลงบุญมาเว้าเออ
อุบลบ่
ติดเบิดเขาบอกว่าห้ามเปิดซิป
แล้ว
เปิดซิปคนตายเอาคนตายมาล้าง
เราไปเรียนของกันเรียนแล้ว
คนก็มาล้างศพก็ติดเบิด
บ้านน้องข่อย ติดโควิด บ้านอยู่ศูนย์ทางคอยไปที่เกตหัว ว่าเช้าตายเขาก็เผาก็ที่เกตอยู่ตอนตะกรุด ติดมาตรงกรุงเทพ
อืม
ติดเบิดครอบครัว
แม่น
แม่มันตายนะ